โอเคครับเราก็จะมาต่อ Red Faction Guerrilla ภาคสามกันนะฮะโอเคหลังจากเมื่อกี้ที่ผมทุบระเบิดนะ ตัวเองก็เกือบตายนะครับโอเคก็มาต่อนะโอเค อ่าโอเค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 เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการจะวิ่งไปตรงนี้นะคือต้องกลับไปก่อนนะขออนุญาตนิดนึงอ่าเนี่ยจุดที่เราจะต้องทำลายก็คือไอ้ ไอ้ถังผลิตปาต้องโกเนี่ยนะโอเค
พ่อมึงอะ
ก็ก็ติดไปอันหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเผื่ออีกอันมันระเบิดนะเดี๋ยวกูซวยนะบึ้มอะอ่าระเบิดสองต่อนะโอ้โหปุ้ม headshot เลยนะก็ปาไปอันนึงอ่ะ อันนี้ก็ต้องปาไปติดตรงจุดหนึ่งนะแล้วก็วิ่งนะโอเคโอเคโอเคแล้วก็บึ้มนะบึ้ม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 โอ้ยทำลายถังปาต้องโกได้เป็นอะไรที่ ROCK มากนะนะโอเค โอเคแน่นอนนะที่จุดที่ผมทำลายมันจะต้องมี salvage นะฮะก็ผมก็จะต้องลงไปเก็บ salvage นะก็คือแร่เหล็กนะอ่ะไอ้รถที่นี่ยังไม่บึ้มอีกอ่าเดี๋ยวมันจะทำให้มันบึ้มนะฮะถ้าบึ้มแล้วอ่ารถเนี่ยรถพวกอ่าไอ้พวกอ่า เขาเรียกนะพ่อค้าขายปาต้องโกที่มันขึ้นราคานะฮะ
พ่อมึงอะ
นะฮะ มันก็จะได้นี่ฮะอ่ะบึ้มยังวะไม่บึ้มอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวทำให้บึ้มอีกรอบนี่เพื่อความไวนะ ก็จะเสียดายนิดนึงนะฮะโอ้ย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  เนี่ยเสร็จแล้วพอเราทำลายได้เสร็จแล้วก็เราก็จะได้อ่าแร่เหล็กมานะเราได้สองร้อยฮะอีกร้อยห้าสิบเราก็จะได้ปืนสายฟ้ามาใช้นะแล้วก็อุ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้นะก็เจอพวกนี้มันลุมนะก็ด่าแม่งไงชิบหายโอ้ชิบหายละกูอ่าก็มีอ่าจุดอ้าให้หลบนิดนึงนะโอเคก็ปาระเบิดไปสองอันนะปุ๊บปั๊บปึ้มบึ้มนะโอ้กระจายฮะแม่งโคตรล็อกฮะโอเคบึ้มบึ้มนะโอ้โหแม่งล็อกแน่นอนกูบึ้มนะ บึ้มนะโอ้โหบึ้มอ่าบึ้มบึ้มเอาไปกินนะบึ้มบึ้มโอเคบึ้มเอาบึ้มเอาบึ้มบึ้มโอเคฮะเอาบึ้มเดี๋ยวเอาบึ้มเดี๋ยวเอาเอาบึ้มสิมึงพ่อมึงอ่ะเออ
พ่อมึงอะ
สัตว์เอ้ยยิงกูมึงเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ลิดลิดลิดความโหดกูเป็นไงไม่บึ้มนะโอ้โหเต็มเต็มเลยช็อตนะโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นนะโอเควิ่ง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 อย่างเงี้ย อ่าแล้วกูก็โดดนะยิงอ่ะเออจะ ไม่มีใครช่วยกูเลยอ่ะไม่มีใครช่วยกูเลยอ่ะไม่มีใครจะช่วยกูเลย โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดแรกๆยังโอ้ยแหลกแหลกเหลวนะแหลกเหลวโอเคอะโอเคแล้วต้องนั่งยิงนะนั่งยิงแล้วก็ยืนยิงมันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่าเพื่อความมันนะโอเค อ่าความล็อกของกูมันไม่มีที่สิ้นสุดอ่าแล้วกูก็หมดนะก็โชคดีที่มีปืนพกแล้วปั๊บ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 ปังนะแล้วก็ตายนะโอเคก็วิ่งไปเก็บปืนอีกรอบนะจุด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 อ่าก็จะได้ของมาใช้นะโอเค อ่าปืนแล้วเนี่ยอ๋อปืนกลนะเออเดี๋ยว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 อ๋อช่างมึงมึงไม่ใช่ชาวล็อกไม่เห็นใจคนล็อกโอเค อ่าก็ได้นะโอ้เป็นอะไรที่คูลมากนะฮะไปต่อไปต่อ โอเคอ่ะ เออเนอะทำไมฉันไม่ขึ้นข้างบน เนี้ย อ่ะเออ ก็ลืมไปนะฮะว่ามันพังนะฮะที่ที่ขึ้นทางขึ้นมันพังแต่ผมก็ล็อกฮะผมก็พยายามโดดขึ้นไปนะฮะโอเค อ่ะขึ้นไม่ได้ฮะวิ่งตึ๊ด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  ตึงตึงตึงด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 ึงโอ้โห มันมีตัวอะไรยิงกูเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่มีนะไม่มีผมคิดไปเองอะอ้าวแร่นี่กูทุบแล้วนี่หว่า โอ้แล้วก็กลับมาที่เดิมนะคือตอนแรกผมวิ่งข้ามอ่าไม่ใช่ผมวิ่งลงมาแล้วก็ผมก็มาตรงนี้นะอ๋อเข้าใจละเอ้ย อี ดี เอฟ เอ้ย อี ดี เอฟ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อี ดี เอฟ อี ดี เอฟ บวกแม่งนะโอ้ยแอะนะเจ็บอ่าแล้วกูก็บักอ่ะอ่าแล้วกูก็จะใกล้ตายแล้วแอะแล้วก็กูทุบมันเลยฮะ เฮ้ยสุดเกือบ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  โอ้โหพ่อมึงสิครับโอ้ โอ้ โอ้ยนี่นี่โชคดีฮะโชคดีโหนี่นี่ดีนะที่ผมขึ้นรถก่อนนะไม่งั้นผมตายห่านะเนี่ยอะไรฮะ อ่าเออจะอ่าแล้วก็ชนนะนี่ทลายภูผานี่
พ่อมึงอะ
อ่าโอเค เลยที่คูลมากนะโอเคแล้วก็ออกมาก่อนนะ แต่กูไม่ได้บอกให้ออกทางนั้นนะโอเคก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเกมมันมันก็กวนอยู่แล้วกวนอยู่วันยังค่ำนะวิ่งหนีอ่ะ โห โอ้ยกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เจอเจอล็อกเจอเจอของล็อกนี่นี่นี่เจอของล็อกฮะไอ้ไล่ไล่ฮะ ทุบแม่งเลยฮะเอ้า ทุบนะอ่าก็ได้แล้วเพิ่มอีกสิบนะก็จะต้องต้องการอีกประมาณร้อยกว่านะเพื่อเราจะได้เอ่ออะไรนะปืนสายฟ้าไม่ใช่นะปืนสายฟ้าแม่งโคตรล็อกนะฮะโคตรชอบเลยด้วยไม่กูล็อกกูล็อกกูล็อกไม่สนนะอ่อนเลยแร่กูล็อกฮะแร่นี่กูล็อกฮะแร่ปะต้องโกฮะ
พ่อมึงอะ
แร่ปะต้องโกก็ทุบสิครับไม่แร่นี่กูขอนะครับอ่ะอุ้ย ทำไมอุ้ยไอ้สุด มึงไม่มึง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 เฮ้ยสุดไม่อย่าอัดกู โอ้โหแม่งบานเลยฮะ หืม บอกแล้วคนก็จะถามว่าศัตรูนะไม่ใช่ดอกไม้นะโอเคฮะ โอเค อ่า โอ้ย อ่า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 จ้าเอ้ย รอนะนะกูไม่ล็อกฮะกูไม่ล็อกฮะกูไม่กล้าบวกฮะ จ้าบานหูฮะอ่าจ้าบานหูเอ๊ะนะโอ้โห อะไรบานก็ไม่รู้นะฮะอ่าโดนยิงอันนี้ผมไม่บานนะผมเละนะฮะโห เอ้ย นี่กูยังชาร์จพลังชีวิตไม่ได้เต็มที่นะเนี่ยโดนยิงแล้วโห เป็นอะไรที่เซ็งมากนะโห โอ้ยเขีย หลอยรอปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกรอบนะครับ โอเค รอฉันรอเธออยู่ เฮ้ย โอเค Red Red Rock นะไม่ใช่ Red Rock นะแต่มันก็เป็น Red Rock นะคือลุยนะอ่า เอาดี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 ที่กูดีที่กูแบบโดดลงมาไม่เจ็บนะโอเค เฮ้ยบ้านบ้านกูล็อกฮะบ้านกูล็อกโดดไปแล้วเอ้ย เอา อู้ ไม่เป็นไรฮะอุ้ย แม่งรถ อี ดี เอฟ อะอะไรนะ ทุบแม่งฮะทุบแม่งฮะทุบ แอบทุบรถอะไม่ไม่ไม่รถเสียรถเสียก็เสียทุบฮะทุบ ทุบเอาทุบ กูทุบรถยิงกว่ากินปลาต้องโกของมึงเออเออ มาละ โอเคอร่อยอร่อยอย่าติงนะโอเคไปไปไปเอา โอเค อ๋อ สวยแล้วก็ต้องขึ้นชาวร็อกอีกรอบนะ อ่าแล้วล่วง เอา อู้ โอเค ต้องอ๋อโอเคโอเคต้องวิ่งขึ้นมาก็โดดฮะอ่าแล้วก็ไปไม่ได้ฮะโอ้ โอเคฮะคนก็บอกว่าเบื่อแล้วฮะมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปนะฮะโอเคได้ไม่ไปนะโอเค ก็ทุบนะอ่ะไอ้สัตว์เนี่ยทุบแล้วกูผิดกฎหมายอ่ะกูทุบแล้วกูผิดกฎหมายแน่สอนลงโทษแล้วไม่ปาปาต้องโกแมนนะฮะโอเคลุยลุยลุย ขับไปเลย สู่ความมุ่งวางอ่ะ ขับพุ่งไปแล้ว ไม่ ไม่ไม่จะขึ้นไปแล้วนี่ชนแล้ว สู่ความมุ่งวาง โอ้รังสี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 โอ้ เอ๊ะเอาไอ้สัตว์ เออนะฮะอ่ะ พังสิวะไอ้ซึดเอา เดี๋ยวอ่าแล้วก็พังจนได้นะอ่ามันเสามันกากนะโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลองก่อนดิ โหนี่โอ้ อะไรวะเดี๋ยว ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆปรุนเตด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  แอะนะ พระแต่โอ้ Red Rock ฮะโอ้ใช่เลยโอ้ ต่อไปหน้าจอโหลดจะไม่มีภาพไอ้นี่อีกแล้วนะฮะจะไม่มีไอ้ Red Rock อะไรมันอีกแล้วนะฮะจะตีรถให้บึ้มเลยนะอ่ะมึงไปเลยนะมึงไปเลยมึงไปเลยอ่ะแล้ววิ่งหนีนะรถไม่จะบึ้มนะอ่าบึ้มนะเสร็จแล้วก็ไปเอาอ่ะ ไอ้ก้อนเหี้ยมือหน้ามานะ โอ้ย แฟลซาเวทนะขอไปเลยนะ อ่าแล้วไม่ทุบกระบาลนะทุบกระบาลนะทุบเลยฮะอ่า เห็นไหมชาวชาวล็อกก็ต้องแบบนี้นะอ้าวแล้วกูไม่ได้อยู่ในวงเหรอโอ้โหเหลือสามตัวฮะเนี่ย Killing Spear โอ้โหได้เพิ่มเลยนะเนี่ยโอ้โหโคตรล็อกเลยฮะ โอ้ยเรียกกันนะเอ้ย มีตัวไอ้ตัวให้กูบวกเว้ยมึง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 จะบวกกูเหรอ เดี๋ยวมึงโดนกูตบแน่มาเลยมึงมาเลยไม่มึงมึงเพิ่มจำนวนเหรอเพิ่มมาพ่อมึงเหรอฮะไม่ อ๋ออยู่ไหนมึงมาดิมึงมา มากลัวหาพ่อมึงเหรอฮะสึกไม่ไม่อ่าอ่าแล้วมันก็มาโห แม่งไม่เคยแม่งไม่รู้จักเสร็จนะโอเค ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดไปแล้วตุ้มโอเค ระเบิดไปแล้วบูมนะฮะบูมไปแล้วกันนะฮะอ่าข้อระเบิดไปแล้วอ่าแล้วก็ killing spree นะโอเคโอ้สี่ตัวฮะสี่ตัวรวดนะอ้าวเอาใครยิงกูวะ ใครอะไม้ก็ไม้ก็โดนชนนะโอ้โห คนล็อกเลยกู มันไส้ก็ปาระเบิดมันไส้ก็ปาระเบิดตูมนะโอ้ล็อกฮะโคตรล็อกเลยเออยังยังไม่ระเบิดนะอ่าโดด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 อ่า complete นะโอ้โห โคตรล็อกเลยนะโอ้โหนี่การรีวิวครั้งที่สามนี่เพิ่งสำเร็จนะเนี่ยโอ้โห แม่ เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะโอ้โห
พ่อมึงอะ
นี่ไง เอาไปประดับดาวได้นะเว้ยคือคนจะได้รู้ว่าหมู่บ้านเราโหดเว้ยนี่หมู่บ้านไม่ไม่ต้องการกินปลาต้องโกครับ
พ่อมึงอะ
อ่าแต่ความจริงก็อยากกินนะ เฮ้ย เฮ้ยขีปนาวุธเฮ้ย ก็กูล็อกอะ อืม เก็บอ่ะเก็บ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  นี่เก็บให้หมดฮะก็จะเอ่อได้ได้สามร้อยใช่ไหมก็ต้อง เอ่อเก็บอีกสักห้าสิบนะฮะก็เผื่อจะพอดีนะเอานี่นี่เก็บตั้งนานเนี่ยเพิ่งได้แค่กระตึ้งนึงนะฮะอ๋อก็อย่าว่ากันเลยนะฮะเพราะว่าผมเล่นกากอย่างเงี้ยโอเคก็ตกลงมาเอ๊ะนะฮะ โอเคโอ้ไม่ก็จะมีอะไรไม่รู้นะก็ช่างมันนะ วิ่ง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  เอ่อเฮ้ยนี่มัน Red Rock ปะวะไป Red Rock เปล่าต้องดูฮะต้องดู โอ้ไม่ผิดแล้วฮะไม่มึงไม่ต้องให้โชว์ให้กูเห็นแล้วนะ Red Rock อ่าทุบทิ้งแล้วทุบทิ้งแล้ว อ่าโอเค ไม่ เสาก็ล่วงมาฮะนี่ครับโอ้ แอะ มันต้องโกล่วงฮะโอเค
พ่อมึงอะ
วิ่ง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  เห็นจากระยะนะฮะเหมือนมันจะใกล้นะโหของจริงแม่งไกลนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีทางเข้าลับแล้วไอ้ ไม่ มาแล้วมึงมึงมึง มึงเก่งกำไรเหรอมึงเอาปลาต้องโกกูมาไอ้สุด โอ้ยมันไม่ลงฮะโอ้คุณผู้ชมฮะมันไม่ลงฮะโอ้โหแม่งโคตรล็อกฮะไม่ไม่ ทุบไม่ลงฮะอ่าลงฮะโอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบึ้มไอ้ประภาคารปลาต้องโกนะต่อ part ต่อไปนะ part สี่ฮะโอเคฮะสวัสดีครับ
Oh, there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back, though you know I wish I could.